สวยพี่ ยิงอีก พี่ไหวพี่ไหวพี่ไหว
เพื่อนก่อน
พี่เปายิงหน่อยพี่พี่เปายิงหน่อย
ขามเปียกขามพี่ชุบเปียกเปียก
สวยพี่พี่เปายิงหน่อยพี่ สวยพี่
ตายแล้ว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 
ตาย พี่เปาไปรีเพื่อนได้ป่ะพี่
ไหนวะ
ไหวอยู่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 
เดี๋ยวก่อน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 
ไม่ต้องถีบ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 
ถีบถีบต้องถีบต้องถีบ
รอรอรอ
อี
ตื่น
เกล ไอ้ไว้มีเหรอ
รีเพื่อนรีเพื่อนไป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 
ได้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 
เล่นไปดิ
ยัดดิยัดดิมึงยัดดิมึงเอาให้ได้ตัวเดียวเองน่ะ เฮ้ยมึงออกไม้กันหมดเลยเหรอพี่
พี่ชุบหมดแล้ว พี่ชุบหมดแล้ว
ชุบเพื่อนดิ
โหยเฮียไม่ไหวว่ะ
ถีบถีบถีบขึ้นมาถีบ
ถีบคือไม่ถีบให้คนนึงดิ
เพื่อนตายกันหมดเลยว่ะตรงนั้นอะ
ถีบคนนึงถีบคนนึง
ข้างนอกก็ได้ ตัวเดียวเองมึงยัดไปเลยมึงยัดไปเลย
ตัวเกิดตัวเกิดตัวเกิด
เกิดแล้วเนี่ยเกิดแล้วเนี่ยอยู่ไหน
เปียกเปียกตัวเกิด
ขอขอบูทขอบูทขอบูท
ตาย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 
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
ไม่ตายไม่ตายหรอเห็น
อุ้ยสวยสวยแล้วถ้ากูตีตื่นนะ
ขอบูทขอบูทขอบูท
ตายแล้ววะ
ตายแล้ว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 
ชุบเลย ชุบเลยไอดีหมดแล้ว